ภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ภาษาเขมร ภาษาเขมรเป็นภาษาคำโดด อยู่ในตระกูลมอญเขมร เข้ามาจากการค้าและวัฒนธรรม มักพบได้ในวรรณคดีและคำราชาศัพท์ หลักสังเกต สะกดด้วย จ ย ร ล เช่น เสด็จ บำเพ็ญ กำธร ถกล มักเป็นคำควบกล้ำ เช่น ไกล ขลัง ปรุง ไพร และ เขลา ภาษาเขมรมักเป็นคำสองพยางค์ ขึ้นต้นด้วย บัน บัง บำ บัน บันได บันเทิง บันดาล บันลือ บัง บังคับ บังคม บังเพียร บังเกิด บำ บำเพ็ญ บำบัด บำเหน็จ และบำรุง หลักสังเกต มักนิยมใช้อักษรนำ เช่น สนุกสนาน เผด็จ ถนน เฉลียว มักเป็นคำราชาศัพท์ เช่น ขนง เขนย เสวย บรรทม และเสด็จ ภาษาเขมรมักแผลงคำได้ ขอ แผลงเป็นกระ ขจอก เป็นกระจอก ขดาน เป็นกระดาน ผอ แผลงเป็นประ ผสม เป็นประสม ผจญ เป็นประจน ประ แผลงเป็นบัน ประจบ เป็นบรรจบ ประจุ เป็นบรรจุ ภาษาจีน ไทยนำคำภาษาจีนมาใช้ โดยมากไทยเลียนเสียงจีนได้ใกล้เคียงกว่าชาติอื่นๆ เช่น เกาเหลา ตั้งฉ่าย เต้าทึง เต้าหู้ เต้าฮวย บะฉ่อ พะโล้ และแห้กึ้น มีบางคำที่นำมาตัดทอนและเปลี่ยนเสียง เช่น เตี้ยหลิว เป็นตะหลิว บะหมี่ เป็นบะหมี่ ปุ้งกี เป็นปุ้งกี๋ หลักสังเกต ภาษาจีนที่นำมาเป็นชื่ออาหาร เช่น ก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แป๊ะซะ เฉาก๊วย จับฉ่าย เป็นชื่อสิ่งของเครื่องใช้ เช่น ตะหลิว ตึก เก้าอี้ เก๋ง ฮวงซุ้ย